นี่ต้นตูมตาม ต้นตูมตามนะคะ
เด็กๆก็สีเหลือง ตัวนั่นกลายเป็นสีชมพู
นี่ดอกแรกหลายปีที่ผ่านพ้นมานะ ให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะ
นี่สีเหลืองแต่ก็
แล้วก็นี่ดอกมันนี่เมล็ด ใช่ไหมมะ นี่เม็ด
สีดำ
เม็ดสีเขียวสีดำอยู่หน่อย อ๋อมันเริ่มจากเขียวก่อนแล้วก็
นี่สีดำ
แล้วก็มันก็ค่อยนี่ไงทยอยทยอย นี่แล้วก็มันก็ค่อยๆดำ พอดำสนิทแล้วมันก็จะร่วงร่วงร่วง ร่วง กลายเป็นปุ๋ยให้กับตัวมันเอง ใช่ไหมมา เห็นไหมหนูทายถูก นี่ ต้นตูมตาม ถ้าทนสภาพแรงลมไม่ไหวก็นูร่วงหล่นไปแล้ว แล้วมันก็จะกลายเป็นทรัพย์ในดินเหมือนตามวัฏจักรวงจรของ ชีวิตต้นไม้นะคะ มันอยู่ในตระกูลต้นไม้ แต่ไม่รู้ว่าพอแยกประเภท ไม่รู้ว่าจะอยู่ในประเภท อะไรประเภทไม้ประดับ หรือ ไม้ยืนต้น หรือ ไม่รู้ล้มไหม ไม่รู้ล้มมันหายาก ที่จะเป็นดอก
อย่างดอกจะผัดเฉลี่ย
โอ้ยดูดอกเห็นดอกอีกแล้ว นี่ สองตอนแหละมา สามตอนเลย อีก อันนี้ต้นที่สองเป็นดอกมากกว่าเพื่อน นะ อ๋อสามต้น อีกต้น กำลังแตกอยู่ ถุงขยะชอบพัดลมพัด นี่หม่อนเบอรี่ เดี๋ยวก็จะได้กินแล้ว ต้นลังเล็กอยู่เลยแต่เป็นลูกแล้ว มันอยู่ที่การเพาะชำหรือการปักชำมั้ง อันนี้ก็มีส่วนผลพลอยได้ นี่ไงคะเก่งปักชำ นี่คือโป๊ยเซียน นานมากแล้วกี่ปีแล้วไม่รู้ เป็นดอกแล้ว แตกยอดแล้ว บางทีก็ ฝนแรงแห้งไปหมดเนี่ย แบบเนี้ยนี่เพิ่งฟื้นฟูนี่ เนี่ย คล้ายๆอยู่ในตระกูลกระบองเพชรไหม หรือแตกออกมาจากตระกูล กระบองเพชรต้นโป๊ยเซียน ใช่เพราะสังเกตมาได้หลายหลายปีแล้วค่ะ เนี่ยมันจะ พอฤดูแล้งมันจะแห้งหมดเลย ใบก็ไม่มี จริงหนูพูดเรื่องจริงอันนี้เป็นการ ผลทดสอบหรือการสังเกต ด้วยตาเปล่า เนี่ยค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็ จริงหนูพูดเรื่องจริงค่ะ
เดินทุกวันคัดใจเดี๋ยวตาคนนู้นคนนี้เนาะ ไปเองดีว่ามาเนาะ
อันนี้อยู่ที่ทางนั้นกับเพื่อน
เรียบร้อยกันนั้นเป็นรับที่เก้าทุกวันเราต้องมาที่เก้าได้รับเป็นรับกัน
สีนี่ อันนี้ก็อยู่ได้นานแล้วนะคะเฟื่องฟ้า ทำขนมดอกแคไหมคะ
วันนี้ไม่ทำค่ะ ไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยลาวหรอคะ นี่ อันนี้ก็ เนี่ยตายแล้ว
มาเบอร์ไม่เลยแหละอันนี้จะมาแหละเทมยังอยู่ได้ละ
นายร้อยอัน
ทำได้เลย ดอกแค่
นูน เปตัวนาย นี่ไม่มีใบแต่มีดอกเนี่ยนี่ก็อยู่ได้นานแล้ว พอๆกัน เนี่ยกว่าจะดูดน้ำดูดปุ๋ย เพื่อยืดต้นอีกครั้ง
เมื่อกี้เพราะว่านั้นมีของเราอันมันเอาเสีย หน้าบ้านอะไรไอ้พวกห่าง เด็กไอ้ชุมไม่ได้เลยเราจะยุ่งหนองเดียวแต่เราได้เสิร์ฟเองเสร็จแล้วหมดได้เองนั้นทุ่งแต่จะยุ่งจะเสิร์ฟไปแล้วเข้าบ้าน
นี่ก็คือต้นโสมนะคะยอดโสมก็มาต้มกินได้ มีประโยชน์แก่ร่างกาย ดอกสีม่วง
ไอ้ก็จะหมายก็ตาย เราไม่นึกเลย
อะไรนะไปยุ่งตอนไอโชโคลาว
ยุ่งเลยจะได้ลง
นี่ตอนนั้นร้อยลาเป็นดอกห้าเป็นเลว มา เป็นดอกแล้วลาว เนี่ยต้นไอ้
นี่เลยตอนนี้เลยของกูคนรักกัน
อันนั้นก็เราขุดมา
มาคนอื่นเราแค่เอา
นี่ก็เรียกต้นอะไรเลย นี่ตัวสาว
น้อย
นี่เป็นดอกแล้ว
กูไม่เห็น ไม่ใช่คนละคนกัน
แก้วมังกรพือ
สืบเองว่าสืบเองทำแล้ว
เขาเรียกต้นอะไรแล้วกันเนี่ยรวบรั้วได้เป็นดอกแล้วค่ะ ที่ประเทศอื่นเป็นดอกแล้วยัง เป็นแล้วหนูพูดเรื่องจริงว่ามันจะมีดอก มาเอาออกพูดิ ทับทับ
นี่ไม่แรงมีแต่ลงไม่แรงเลยมาเถอะค่ะนกก็ไม่แรง
นี่นะคะเป็นดอกแล้ว
ทำได้ถึงมือไม่เราไม่รู้เรื่องนะของเราของกู บอกว่าของเรา ตอนนี้มาที่ทำการไม่ได้ให้เดียวไม่ได้ใช้เดียวคนทำเจ้า
ไม่คนมา
ลูกอยู่วันต้นยาลูกไม่อยากเลย นั่นแหละต้นยาถึงนานเรื่องเงยนั่นแหละไม่อยากให้รับมาเสียไม่รับก็ถูกไปตาย
ยืนนู้น
เออมันต้นยาน่ะ
ทำปือทำปือ
เอง โอ้ยมันมาไม่ดีก็ไม่เป็นเดย์พอ
เห็นไหม
มาเดียววันนี้ไม่ได้ให้แต่แกว่าไม่เอาก่อน
เฮ้ยต้นมะม่วงแมงโก้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาจะให้หนูเอง
มันไปเป็นอยู่ใต้นี้นะ
เบี้ยนั่นเลย
เห็นไหมทายถูกไหม นี่เจอต้นจนได้ วันยากวันยาก นี่
ต้องกูช่องอันนี้
มะเขือเทศอร่อย มีด้วยหนูเห็นแล้วใน TikTok หรืออะไร อืม ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบาย อันนู้น นู้น บ๊ายบายแล้ว อันนั้น สายลมช่วยบอกบ๊ายบาย.